สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สบายกันดีหรือเปล่า กลับมารู้สึกตัวรู้ลมหายใจอยู่กับปัจจุบันฟังธรรมะดีๆ หาหนังสือดีๆอ่านสักเล่มหนึ่ง แล้วสักวันหนึ่งสิ่งดีๆเหล่านี้มันจะกลับมาหาตัวเราเอง เพื่อนๆครับ เพื่อนๆเคยรู้สึกไหมว่าบางอย่างในชีวิตทำให้เราหนักใจ ทั้งที่จริงแล้วเราน่าจะปล่อยวางมันได้ วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงสิ่งที่ควรทิ้งตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าที่จะช่วยให้ชีวิตเราสบายขึ้น และเป็นอิสระจากความทุกข์ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ 1. ทิ้งอัตตาตัวตนที่ยึดมั่น พระพุทธเจ้าสอนว่าสัพเพธัมมาอนัตตา สรรพสิ่งทั้งหลายไม่ใช่ตัวตน ไม่มีสิ่งใดเป็นตัวตนที่แท้จริง ร่างกาย ความคิดอารมณ์ ล้วนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา การยึดมั่นในตัวกูของกูทำให้เกิดทุกข์ เพราะเมื่อสิ่งเหล่านี้เปลี่ยนไป เราก็ไม่อยากให้มันเปลี่ยน แล้วเราควรจะฝึกปล่อยวางอย่างไร อย่างเช่น มองให้เห็นว่าร่างกายเราเปลี่ยนไปตามกาลเวลา สังเกตความคิดของเราที่มาแล้วก็ไป เหมือนก้อนเมฆบนท้องฟ้า ฝึกเมตตา ลดความเห็นแก่ตัว มองว่าทุกคนล้วนเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ ในชีวิตจริงของพวกเราเคยไหม เวลาเราถูกวิจารณ์ แล้วเรารู้สึกโกรธ นั่นเป็นเพราะเรายึดมั่นว่าความเห็นของเขากระทบตัวตนของเรา เราก็โกรธเสียใจ เพราะรู้สึกว่าตัวตนของเราถูกโจมตี ถูกลดคุณค่า ความรู้สึกเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะเราผูกตัวตนของเราไว้กับคำพูดและการกระทำของคนอื่น ทำให้จิตใจของเราขึ้นขึ้นลงลงตามสถานการณ์ภายนอก แต่ถ้าเรามองว่าคำพูดเป็นแค่เสียงผ่านเข้าหู แล้วก็ผ่านไป เราอาจจะรับรู้ว่ามีเสียงดังที่ไม่พอใจเกิดขึ้น แต่เราไม่จำเป็นต้องเข้าไปผูกพันความรู้สึกของเรากับเสียงนั้นๆ เราสามารถสังเกตความรู้สึกที่เกิดขึ้น เช่น ความไม่พอใจเล็กน้อย โดยไม่ปล่อยให้มันครอบงำจิตใจของเรา การมองคำพูดเป็นเพียงเสียงที่ผ่านหู เป็นอุบายที่สำคัญในการลดความทุกข์ที่เกิดจากการวิพากษ์วิจารณ์ และช่วยให้เรามีจิตใจที่สงบและเป็นอิสระมากขึ้นคำวิจารณ์มันก็เหมือนลมพัดมาแล้วก็พัดผ่านไป เราห้ามลมไม่ให้พัดไม่ได้ แต่เราเลือกได้ว่าจะไม่ยืนต้านลมจนล้ม 2. ทิ้งอดีตที่เจ็บปวด ชีวิตนี้สอนเราว่าอดีตก็เหมือนเงาที่ตามติดมา แต่มันไม่ใช่ตัวเราที่แท้จริง พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างชัดเจนว่าอย่ากังวลกับอนาคต อย่าโศกเศร้ากับอดีต เพราะการย้อนกลับไปคร่ำครวญถึงสิ่งที่ผ่านมาไม่ต่างจากการแบกหินก้อนใหญ่เดินทางไกล ลองมองอดีตที่เจ็บปวดเหมือนเป็นครูที่สอนเรา แต่ไม่ใช่คุกที่ขังตัวเองไว้ เมื่อวานนี้เราเคยทำพลาดอาจถูกตำหนิหรือรู้สึกผิด แต่การมัวแต่โทษตัวเองวันแล้ววันเล่า มันก็เหมือนกับการขุดหลุมฝังตัวเอง ทีละเล็กทีละน้อย ทางออกคือการมองอย่างเข้าใจ โดยใช้หลักอริยสัจสี่ความเจ็บปวดในอดีตคือทุกข์ที่เกิดขึ้นแล้ว การยึดติดคร่ำครวญคือสมุทัยที่สร้างทุกข์ใหม่ การปล่อยวางคือทางแห่งความสงบ และหนทางปฏิบัติคือการฝึกสติรู้เท่าทันความคิดไม่ยึดมั่นถือมั่น เหมือนอย่างที่คนโบราณว่าไว้ อย่าปล่อยให้อดีตขังเราไว้ เพราะประตูสู่อนาคตยังเปิดเสมอ ทุกเช้าที่ดวงอาทิตย์ขึ้นคือโอกาสใหม่ที่จะเริ่มต้นอีกครั้ง โดยไม่ต้องแบกความหนักใจจากวันวานมาด้วย ชีวิตคือการเดินทางไปข้างหน้า ไม่ใช่การยืนอยู่นิ่งๆอยู่กับจุดเดิม ที่สำคัญคือบทเรียนที่ได้รับไม่ใช่ความเจ็บปวดที่เราต้องเก็บกักมันไว้จนวันตาย อย่าปล่อยให้อดีตขังเราไว้ เพราะประตูสู่อนาคตยังเปิดอยู่เสมอ 3. ทิ้งความอิจฉาริษยา ชีวิตนี้สอนเราว่าความอิจฉาริษยาเหมือนยาพิษที่เราดื่มเข้าไป โดยหวังว่าคนอื่นจะป่วย พระพุทธเจ้าสอนว่าจงเจริญเมตตาจิตและชื่นชมผู้อื่นด้วยใจบริสุทธิ์ ฝึกใจให้ยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี เหมือนแสงเทียนส่องสว่าง โดยไม่กลัวจะมอดลงเมื่อจุดไฟให้ผู้อื่น ความอิจฉาเกิดจากใจที่เปรียบเทียบไม่ต่างจากการแบกบ่วงกรรมไว้บนบ่าทุกครั้งที่เรารู้สึกไม่พอใจเมื่อเห็นคนอื่นได้ดี จงถามตัวเองว่านี่เรากำลังเปรียบเทียบชีวิตของเขากับมาตรฐานของตัวเองอยู่หรือเปล่า ชีวิตแต่ละคนมีเส้นทางเฉพาะตัว เปรียบเสมือนต้นไม้ต่างพันธุ์ที่เติบโตในจังหวะเวลาของตน ทางออกคือการเปลี่ยนมุมมอง ฝึกมองความสำเร็จของผู้อื่น เป็นกระจกสะท้อนศักยภาพของเราเอง ตัวอย่างเช่น เมื่อเพื่อนได้เลื่อนตำแหน่ง นั่นไม่ใช่สาเหตุให้เราต้องน้อยใจ แต่เป็นโอกาสถามว่าเราจะพัฒนาตัวเองจากจุดนี้ได้อย่างไร จำไว้ว่าโลกนี้กว้างใหญ่พอสำหรับความสำเร็จของทุกคน เหมือนดังคำเปรียบเปยว่าแสงเทียนเล่มหนึ่งไม่เคยหรี่ลง เพราะมันแบ่งเปลวไฟให้ผู้อื่นความสุขที่แท้เกิดจากการรู้จักพอในสิ่งที่ตนมีและยินดีในสิ่งที่ผู้อื่นได้ โดยไม่ต้องรอให้ใครล้มเหลว เราจึงจะรู้สึกดีกับตัวเอง ฝึกใจให้เป็นน้ำใสที่สะท้อนความดีของผู้อื่นได้โดยไม่ขุ่นมัว เริ่มจากวันนี้ด้วยการหยุดเปรียบเทียบ หันมาเปรียบเทียบกับตัวเองว่าเราในวันนี้ดีกว่าเราในเมื่อวานหรือยัง นี่คือทางแห่งความสุขสงบที่แท้จริง แสงเทียนเล่มหนึ่งไม่ได้น้อยลง เพราะใช้จุดไฟให้เทียนเล่มอื่น 4. ทิ้งคำพูดและการกระทำที่ไม่ดี ชีวิตนี้สอนเราว่าคำพูดและการกระทำเปรียบเสมือนกระจกที่สะท้อนตัวตนของเราเอง พระพุทธเจ้าสอนว่าวาจาและการกระทำของเราเป็นสิ่งกำหนดชีวิต ถ้าเราพูดและทำในสิ่งที่ดี สิ่งดีๆก็จะกลับมาหาเรา แต่ถ้าเราใช้คำพูดและการกระทำที่ไม่ดี มันก็จะย้อนกลับมาสร้างความทุกข์ให้เราเอง คำพูดที่ดีนำพาชีวิตไปสู่ทางที่ดีเหมือนสายน้ำที่ไหลไปตามทางของมัน คำพูดและพฤติกรรมของเรา จะกำหนดทิศทางชีวิตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การฝึกตนให้เป็นผู้มีวาจาสุภาพไม่ใช่เพียงมารยาทภายนอก แต่ยังเป็นเครื่องบ่งชี้ความเจริญงอกงามภายใน จำไว้เสมอว่าคำพูดหนึ่งคำพูดที่หลุดออกไป เหมือนขนนกที่ปลิวลอยในสายลม ยากนักที่จะเก็บกลับคืนมา ก่อนจะพูดอะไร จงหยุดถามใจสักนิดนึงว่าสิ่งนี้จำเป็นต้องพูดหรือไม่ เป็นความจริงหรือเปล่า และจะเป็นประโยชน์ต่อใครบ้าง ในชีวิตประจำวันของพวกเรา เราอาจเผลอพูดจาไม่ดีออกไป โดยไม่ได้คิด แล้วต้องมานั่งนึกเสียใจในภายหลัง เหมือนอย่างที่หลายคนเคยประสบ โดยพูดจากความโกรธออกไปเพียงประโยคเดียว แต่ต้องใช้เวลานานในการเยียวยาความสัมพันธ์ที่เสียหาย นี่คือบทเรียนที่สอนเราว่า วาจานั้นมีพลังยิ่งกว่าที่เราคิด ใช้ศีลห้าเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ไม่พูดปด ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดเพ้อเจ้อ ไม่กระทำสิ่งเบียดเบียนผู้อื่น เหมือนดั่งคำพูดเปรียบเปยที่ว่าชีวิตคือผลลัพธ์ของเมล็ดพันธุ์ที่เราหว่าน คำพูดดีๆหนึ่งคำอาจเป็นแสงสว่างในวันที่มืดมนของใครบางคน การกระทำเล็กๆที่เปรียบด้วยเมตตา อาจเปลี่ยนชีวิตคนหนึ่งคนได้ทั้งชีวิต จงจำไว้เสมอว่าทุกคำพูดทุกการกระทำล้วนเป็นทั้งจุดเริ่มต้นและจุดจบของความสุขในชีวิตเราเอง ฝึกตนให้เป็นผู้ให้ทั้งวาจาและกิริยาที่งาม แล้วชีวิตจะเบิกบานดังดอกไม้ที่บานสะพรั่งรับแสงอรุณ คำพูดและการกระทำคือเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตหว่านสิ่งดีย่อมได้รับผลดี 5. ทิ้งความโกรธและการจองเวร ชีวิตนี้สอนเราว่าความโกรธคือไฟลุกไหม้ในใจเราเอง พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างชัดเจนว่าเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร แต่ระงับได้ด้วยความเมตตา นี่คือสัจธรรมอันล้ำค่าที่ผ่านกาลเวลามาช้านาน ความโกรธนั้นไม่ต่างกับการจับถ่านร้อนไว้ในมือ เราก็ยิ่งเจ็บมากเท่านั้น คนเราโกรธอาจไม่รู้สึกอะไรเลย แต่ใจเรากลับถูกเผาผลาญด้วยไฟแห่งความขุ่นเคือง ลองย้อนมองดูชีวิตดูสิครับ มีสักกี่ครั้งที่ความโกรธครั้งใหญ่ในอดีต วันนี้กลับกลายมาเป็นเพียงความทรงจำอันเลือนลาง สิ่งที่เคยคิดว่าสำคัญนักหนา เมื่อเวลาผ่านไปกลับพบว่าแทบไม่คุ้มค่ากับการสูญเสียความสงบในใจไปเลย ทางออกคือการฝึกสติ เริ่มต้นโดยการถามตัวเองง่ายๆว่าเหตุใดเราจึงโกรธ ความโกรธให้อะไรกับเราบ้าง มันคุ้มค่ากับการทำลายความสุขของเราหรือไม่ การให้อภัยไม่ใช่การยอมจำนน แต่คือการตัดสินใจปลดปล่อยใจตนเองจากพันธนาการแห่งความขมขื่น ไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกับสิ่งที่เกิดขึ้น แค่เพียงเข้าใจว่าทุกคนล้วนมีเหตุผลของตัวเอง และเราทุกคนต่างก็เคยทำผิดพลาดมาแล้วทั้งนั้น จำไว้ว่า ใจที่สงบย่อมประเสริฐกว่าความโกรธใดๆในโลกนี้ เมื่อใดที่รู้สึกโกรธจงนึกถึงคำสอนง่ายๆว่าเราให้อภัยไม่ใช่เพราะผู้อื่นสมควรได้รับ แต่เพราะใจเราสมควรพบความสงบ สุดท้ายนี้ฝึกมองทุกอย่างผ่านเลนส์แห่งความเมตตา ความเข้าใจ การปล่อยวาง แล้วเราจะพบว่าใจที่เบาสบายนั้นมีค่ามากกว่าความยุติธรรมใดๆ ที่เราคิดว่าตนเองพึงได้รับ ปล่อยวางความโกรธไม่ใช่เพราะเขาสมควรได้รับการให้อภัย แต่เพราะใจเราสมควรได้ความสงบ เพื่อนๆครับ สุดท้ายแล้วมีอะไรในชีวิตของเราที่ควรจะปล่อยวางบ้าง เราอาจไม่ต้องทิ้งทุกอย่างในทันที แต่แค่เริ่มต้นเรียนรู้ที่จะปล่อยวางทีละนิดใจเราก็จะเบาสบายขึ้น และมีความสุขมากขึ้น ถ้าข้าพเจ้าทำอะไรผิดไปพูดอะไรผิดไปในคำสอนของพระพุทธเจ้านี้ ข้าพเจ้าขอกราบอโหสิกรรมณที่นี้ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม อโหสิ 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 ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญ เรียนรู้ที่จะอยู่ เรียนรู้ที่จะตาย สวัสดี